Swatch Lip and Blush Jelly ทุกสีแยกโทนคัดมาให้แล้วมาดูกันเลย
แบบ เริ่มที่
cool tone เบอร์หนึ่งสีม่วงลาเวนเดอร์ทาแล้วแก้มป๊อปหวานน่ารักสุดๆเบอร์สองชมพูนมนมนัวนัวสายหวานต้องลองเลยละมุนมากเบอร์
บัตร ทา บัตร สีชม สาย ลิป
เจ หนึ่งสีชมพูกุหลาบละมุนเหมาะกับลุคเบาๆหวานๆเบอร์
สี เหมาะ ลิป
เจ แปดชมพูอมแดงเบาๆทาแล้วดูสดใสมาก
ชม ทา
ต่อมาที่
ต่อ
warm tone เบอร์ห้าสีแดงมะเขือเทศทาแล้วหน้า
บัตร สี
bright
บัตร
เบอร์หกสีส้มสดใสทาแล้วดูเป็นสาวร่าเริงขี้เล่นลิปเบอร์
สี ทา ลิป
เจ หกสีแดงไวน์เข้มอมม่วงนิดๆสีสวยขับผิวมากเบอร์
สี สี ลิป
เจ เก้าเป็นสีส้มที่สดใสใจลุค
เป็น ถูก
summer สุดท้าย
และ Natural Tone
blush เบอร์สามชมพูออกให้ลุคธรรมชาติ
สี พี ดู
สุขภาพดีเบอร์สี่สีออกน้ำตาลอมแดงลุคสวยมั่นสายฝอเบอร์
บัตร สี อิด ลิป
เจ สอง สีน้ำตาลนูดส้มตุ่นๆให้ลุคสุภาพสวยหรูดูแพงเบอร์
สี อม ให้ ลิป
เจ สี่สีชมพูที่ทาได้แบบ
สี
everyday ละมุนมากให้ครบทุกโทนโทนผิวไหนก็รอด
ละ แยก โทน
ต้องมีแล้วไหม ตามไปเลือกกันเลยที่ เซเว่น อีเลฟเว่นออนไลน์
และ
Smooto Official เลยนะ
スムート。